ครับสุดท้ายพบกับช่องทัพพูชาแนลนะฮะวันนี้เราก็จะมาผสมปูนกันนะครับ เอฟ ซี อ่า อ่าพ่อผมก็ เอาปุ๋ยมานะครับไม่ใช่ผสมปูนเนาะพูดผิดอีกแล้ว นะครับปุ๋ย อ่าใส่มันนะครับ เอฟ ซี
เนี่ยปุ๋ยรองพื้น
ฮะ
ปุ๋ยรองพื้น
อันนี้ปุ๋ยรองพื้นนะครับ อืม แล้วก็ผสมแล้วแล้วก็เจ็บห้องกระสอบเพิ่งเก่า อันนี้สูตรอีกสูตรหนึ่งนะครับ เอฟ ซี หลายสูตรนะครับ หลายตัวมากเลยนะครับม้าคู่ อันนี้ นาคคู่นะนะครับ นะครับนาคราชคู่นะครับ เคมีนะครับ มาตรฐานนะครับก็มีนะครับสามตัวนะครับคิดว่าเป็นสามตัวนะครับ ที่ผสมกันนะฮะ สามสูตรนะครับ เอฟ ซี นะครับผลนะครับ จะทำให้นะครับอ่าลูกนะครับหรือหัวมันนะครับ งามหัวใหญ่นะ เอฟ ซี นี่แบบว่าเออสูตรของพ่อโดยเฉพาะเลยนะ เอฟ ซี แบบ ไม่ หาที่ไหนไม่ได้นะ เอฟ ซี สูตรใครสูตรมันนะครับ ผสมกันนะครับ อันนี้ใช้ผสมเอาเองเลย อ่า เอาเขายกมา บึงบึง
แค่นี้มันตั้ง
ต้องคนให้เข้ากันนะครับ เรื่อยๆนะครับคนไปเรื่อยๆจนกว่าจะให้มันผสมผสานกันอย่างลงตัวนะฮะ ไม่ใช่หัวอาหารนะครับเนี่ยคือปุ๋ยนะฮะ เอฟ ซี แต่ว่าผสมกันนี่นะมันเม็ดสวยนะเนี่ยนะครับมัน สวยนะครับสวยงาม มันจะทำให้ได้แป้งเยอะนะครับ เอฟ ซี สูตรนี้นะครับ ผสมเสร็จแล้วก็กลับเก็บใส่กระสอบเหมือนเดิมนะฮะ คนไปคนมา อ่าแล้วก็ใส่อีกเหมือนเดิม จนเต็มกระบะนะ เอฟ ซี อ่า อ่า ลุยนะครับจำบึดจำบึดอ่า บึดจำบึดบึดจำบึด ผสมกันไปผสมกันมานะ เอฟ ซี ผมว่านะผสมหมดนะครับภายในรถนี่เลยนะฮะ ฮะ เฮ้ยมันต้องหัวเยอะดิสิ นี่นะครับสูตรใหม่นะ เอฟ ซี ใช้อะไรกว่าเดิมนะครับ
เอาไป
ฮะ
เอาไปนะมันจะเบาบางไป จะคนง่าย
อ่า
เทมันจะ
มาซะ นี่ก็ตักไปด้วยนะครับแล้วก็ตักไปแล้วก็ ในเมื่อด้านบนเสร็จนะครับแล้วก็จะตักใส่กระสอบไป เหมือนเดิม อ่า มา พอแล้วหมดเลย
เครื่องสอบ หลายลายมาก ดีเอาละ
เอาเลยถึงนี่
คนลง
ฮะ
คนลงไป หาวมันมาหาวมันยังน้อยอยู่หาวมันอยู่ตื้ออยู่ เนี่ยมันมาล้นเลยนะ
ฮะ
มันมาล้นนะเฮีย
เอาตัก เอาตัก
พอฮ้อนๆ
พูดเปิดเพลง เสียงเพลงเขา นี่นะฮะ เอฟ ซี ก็ ในเมื่อผสมเสร็จนะครับก็จะตักขึ้นมาเหมือนเดิมนะฮะ เอฟ ซี สูตรใหม่แนวใหม่นะครับคิดค้นโดยพ่อผมนะฮะ เอฟ ซี มีสามสูตรนะครับสามสูตรนะฮะ นี่อีกครั้งนะครับ นคราชคู่นะครับ มาคู่นะฮะแล้วก็ปุ๋ย อ่าเคมีมาตรฐานนะครับสามตัวนี้เลยนะครับโอเคนะครับประมาณนี้ก็เรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเสร็จนะครับเสร็จจากนี้แล้วก็ไป เก็บน้ำมันต่อนะ เอฟ ซี โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยครับเป็นแรงเชียร์แรงใจนะครับเกษตรกร แท้ๆนะครับทีนี้นะครับ เอฟ ซี ขอบคุณมากครับผม